สวัสดีค่ะ พบกับรายการ AEROTHAI Dynamic ในวันนี้นะคะ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราไปติดตามเส้นทางน้องใหม่หัวใจฟ้าครามด้านปฏิบัติการกันแล้ว ในวันนี้ความน่าสนใจยังไม่หมดเท่านั้น เราไปติดตามเส้นทางน้องใหม่หัวใจฟ้าครามด้านวิศวกรรมกันบ้าง
เป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะกี้อยู่กับน้องจ้ำค่ะ ซึ่งจะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับว่าขั้นตอนการเป็นวิศวกรของบริษัทของเรา จากปฐมนิเทศแล้วเนี่ย ขั้นตอนการจะมาทำงานจริงเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้เรามีรุ่นล่าสุดเรารับ 63 คนนะครับเป็นผู้หญิงก็
โอ้โห
ครึ่งๆเลยกับผู้ชาย
สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วครับผม
โอ้โห
ขั้นตอนแรกครับหลังจากที่เรารับพนักงานเข้ามาแล้วครับก็จะผ่านการปฐมนิเทศต่างๆของทางบริษัทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นกองพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านวิศวกรรมก็จะรับน้องๆเข้ามาเรียนหลักสูตรที่เรียกว่า Basic Training ครับ
ค่ะ
หลักสูตรนี้เราจะเรียนในภาพรวมของบริษัททั้งหมดนะครับแล้วก็เราจะเรียนในเรื่องของเกี่ยวกับหลักสูตรที่เป็นทางด้าน ATC ด้วยครับครับผมแล้วก็ไปเรียนในเรื่องเกี่ยวกับกองต่างๆที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับทางวิศวกรรมทั้งหมดเลยครับพอหลังจากนั้นเราเรียน
เยี่ยมค่ะ อืม
Basic Training เสร็จแล้วปุ๊บน้องจะเข้าไปเรียนในระดับ Qualification Training แล้วก็ System Equipment Rating Training
เป็นยังไงคะ
ซึ่ง 2 ระดับนี้ครับจะเรียนที่กองของน้องเขาเองแล้วพอถึงในขั้นตอนนี้ครับเขาจะเรียนขั้นตอนที่ค่อนข้างที่เจาะลึกในระบบของวิศวกรรมแล้ว และ
เรียนนานไหมคะ
ระยะเวลาเบื้องต้นนะครับก็คือน้องจะเรียนประมาณ1ปี
1 ปีก่อนที่จะทำงานจริง
1 ปีครับ ใช่ครับ
โอ
น้องทุกค้นจะต้องเรียนผ่านการอบรมที่ส่วนกลางก่อนที่จะออกไปทำงานจริงครับ
เข้มข้นมาก
ความเข้มข้นมากครับเพราะพี่ๆแต่ละในกองก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยด้วยเพราะว่าต้อง
อื ม
train น้องให้สามารถให้ได้มาตรฐานตามที่เขากำหนดไว้ครับ
พี่ๆได้หมายถึงพี่ๆที่กองนั้นนอกจากจะ ทำงานตัวเองแล้วเนี่ยต้องมาอีกหน้าที่หนึ่งคือ train น้องเหรอคะ
ใช่ครับผมต้องเป็นพี่เลี้ยงคอยฝึกอบรมให้น้องแล้วก็เพื่อให้น้องสามารถทำงานได้ตามที่
โอ้โฮ
มาตรฐานของทางบริษัทที่วางไว้ครับ
แล้วมีการแบบทดสอบไหมคะ
ครับมีการทดสอบครับคือโดยหลักๆแล้วเนี่ยอย่างในแต่ละระดับเนี่ยจะมีการทดสอบที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นว่าถ้าในเรื่องของ
อืม อาค่ะ
Basic Training เองเนี่ยการทดสอบหลักๆก็คือจะเป็นการทดสอบเป็นแบบข้อสอบเลยค่อนข้างที่จะเข้มข้น
สอบเหมือนที่เราเรียนกันเนี่ยเหรอโอ้โฮ
ใช่ครับเพื่อเราจะวัดคะแนนของเขาว่าน้องมีความรู้ขนาดไหนอะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้หรือเปล่าอันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ต้องผ่านเกณฑ์ด้วย
ใช่ครับผ่านเกณฑ์ครับ
ถ้าไม่ผ่านก็สอบอีก
ผ่าน 75% เลยนะครับ
ต้อง 75%
ใช่
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องสอบอีกสอบอีกจนผ่าน
ใช่ครับจนผ่านนะครับแล้วหลังจากนั้นคือไปที่กองก็แต่ละกองก็จะมีวิธีการทดสอบที่แตกต่างกันไปครับ
โอ้โฮ อื้อฮือสุดยอดมากๆขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ตอนนี้กิ๊กอยู่กับรุ่นพี่รุ่นน้องกองวิศวกรรมระบบสื่อสารการเดินอากาศค่ะสวัสดีค่ะพี่นะน้องทรายแล้วก็น้องเติ้ลนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะหน้าตาก็จะ คล้ายๆกันก็จะไม่หนีกันไปไหนนะคะวันนี้ถามพี่นะก่อนเลยว่า เป็นทั้งพนักงานที่ทำงานด้วยแล้วก็เป็นครูด้วยเหนื่อยไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นผู้ได้รับ การคัดเลือกให้มาถ่ายทอดความรู้ก็จะมีพี่ๆน้องๆอีกหลายคนที่มาช่วยกันสอนเพราะว่ากองวสก็จะมีระบบ
ค่ะ
หลากหลายนะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ได้รับ การassign มาให้สอนเรื่องวิทยุซึ่งเป็นระบบหลักของงานวิศวกรรมระบบสื่อสารการเดินอากาศ
ค่ะ สอนเนี่ยรุ่นหนึ่งกี่คนคะพี่นะ
รุ่นนี้8คน
8 คน
รุ่นที่แล้วประมาณ11
น้องเก่งกันทุกคนเลย
เก่งทุกคน
เรียนรู้ไวไหมคะ
ไวมาก
แล้วการสอนเนี่ยพี่นะสอนทั้งปฏิบัติแล้วก็ทฤษฎีด้วยไหมคะ
สอนทฤษฎีก่อนแล้วก็ปฏิบัตินะครับก็จะคู่กันไปเช้าก็จะเป็นทฤษฎีเพราะว่าเรายังสดชื่นอยู่
อ่า ค่ะ อ่า
บ่ายเราก็จะไปหา ภาคปฏิบัติก็จะเอาเครื่องมือเอาอุปกรณ์มาให้ใช้กันที่ห้องนี้เลย
ให้น้องๆอ๋อฝึกฝนกันเข้มข้นเลย
ใช่ครับ ใช่เพื่อจะให้น้องเนี่ยมีความคุ้นเคยกับ
นะคะ
อุปกรณ์
อืม
ว่าใช้งานยังไงมีการทำงานยังไงนะครับเพื่อจะได้ไปปฏิบัติงานจริง
อืม
ในภายในด้วยความรวดเร็ว
นานไหมคะกว่าน้องจะปฏิบัติงานจริงโดยไม่มีพี่ๆ โดยไม่มีพี่
ก็ประมาณไม่เกินปีน้องก็
โอ้โห
ทำแต่อยู่ภายใต้ supervision ของพี่ไม่ได้ปล่อยให้น้องไปทำเองครับก็คือน้องเนี่ยจะมาทำคู่กับพี่ได้เป็นอาจจะเป็นคนที่3ที่อยู่ในทีมซึ่งปกติเราจะมี 2คนใช่ใช่ใช่
อ๋อ <laughs> โอ้ เอาก็คือ เป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงพี่ๆก็เป็นพี่เลี้ยงไปประกบน้องไปประกบน้องไปโอ้โห
ใช่ใช่ ใช่ เราก็จะประเมินน้องว่าน้องมีความสามารถพอที่จะทำได้หรือยังส่วนใหญ่ก็ไปกับน้องก็ให้น้องทำ
ค่ะ แล้วน้องทำได้ไหมคะ
<laughs> ได้
สุดยอดเลย
ได้
มาคุยกับน้องๆกันบ้างนะคะน้องทรายก่อนเลยน้องทราย สอบเข้ามาที่เนี่ยค่ะทำไมถึงสอบที่นี่คะ
ค่ะก่อนอื่นเลยคือบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการบินด้วยและที่สำคัญคือมีความมั่นคงมีสวัสดิการที่ดี
ค่ะ
และตัวหนูเองอะค่ะจบวิศวกรรมก็เลยคิดว่าแบบตอนที่เรียนมหาลัยอะค่ะความรู้ที่เรียนจะเอามาใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้กับงานที่นี่ได้ค่ะเพราะมันเกี่ยวข้องกับระบบสื่อสารนะคะ
แล้ว ได้เลยนะคะน้องเติ้ลบ้างค่ะ
ค่ะ โอเค
น้องเติ้ลทำไมถึงสอบที่นี่คะ
เหลืออะไรให้ผมพูดบ้างครับ
<laughs> ทำไมถึงสอบเข้าที่นี่คะ
ครับก็อย่างแรกนะครับก็ตรงสายงานครับ ตรงสายที่เรียนมาหนึ่งนะครับสองก็คือตรงตามสายงานที่ผมได้ทำงานมาประสบการณ์การทำงานนะครับ
อืม ทำงานที่ไหนคะ
ผมทำเอกชนข้างนอกครับแต่ว่าติดตั้งเกี่ยวกับทางด้านวิทยุให้กับทางกสทช
อ๋อ โอ้โหเก่งอยู่แล้วมาที่นี่ก็เก่งขึ้น
อะไรประมาณนี้ครับ ครับ โอ้เก่งสู้เพื่อนๆพี่ๆไม่ได้แล้วครับผม
<laughs> ก็ต้องฝึกซ้อมกันไปอนาคตเก่งแน่นอนแล้วมาที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็อย่างแรกที่ประทับใจมากๆก็คือสังคมนะครับ
ค่ะ
สังคมเพื่อนๆพี่ๆก็ดูแลกันเหมือนครอบครัว นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวจะได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ครับผม
ถามน้องทรายอีกคำถามหนึ่งว่าที่มาเรียนกับพี่ๆกับเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้สึกยังไงเหนื่อยไหมแบบประมาณว่าพี่สอนเยอะไปงี้ป่ะ
จริงๆ คือการได้มาเรียนก่อนตั้งแต่ Basic Training แล้วก็Qualification แล้วก็มา System อะค่ะ คือจริงๆทำให้เราได้มองเห็นภาพรวมองค์ประกอบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของเรา และได้มองเห็นความรู้ระบบต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้งานจริงอะค่ะ ค่ะ มันก็จะเป็นประโยชน์
พี่ๆสอนยังไงบ้าง
กับตัวเราจริงๆ พี่ๆ ทุกคนให้คำสอนให้ความรู้ที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ แล้วก็ให้ได้ลงมือทำจริงๆ
ดุไหมพี่ดุไหม
ไม่ดูค่ะไม่ดูแต่ว่าพี่ๆเขาเลี้ยงของกินอะไรดีมากเลยค่ะ
ไม่ดุ อันนี้ดูจากหุ่น
อันนี้
ดูจากหุ่น
ครูได้
ใช่ค่ะ
และในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เส้นทางน้องใหม่พนักงานใหม่โดยเฉพาะด้านวิศวกรรมกว่าจะถึงวันนี้เนี่ยต้องสอบต้องฝ่าฟันต้องอบรมอย่างแบบเข้มข้นมากๆเลยซึ่งเชื่อแน่ว่าน้องใหม่ทุกคนเนี่ยมีหัวใจสีเดียวกันแล้วค่ะคือสีฟ้าครามนั่นเองนะคะรายการ AEROTHAI Dynamic ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ